อ่ะมาที่ <laughs> ดูก็จะมีใครช่วยโอ้โหเฮโรล่าเฮโรล่าหมดเลยอ๋ออยู่ดีก็คือด่ากัน โดนด่าโป๊กอีกให้ตายเลย <laughs> หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง บริษัท ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ โอเค เราก็มากดสุ่มเลยดีกว่าว่าเราจะได้ killer อะไร มาผมจะกดสามทีได้ไหมหนึ่งสองสาม เอาอะไรเดี๋ยวโอ้โหตัวพีระมิดเฮดด้วย แล้วก็ challenge ที่เขาบอกให้ผมเล่นข้างเนี่ยคืออย่าให้ใครออกประตูไปได้ ก็คือแปลว่าต้องเก็บสีแหละ โอ้โหให้ตายโคตรยาก โอเค แล้วก็มาในส่วนของ perk ผมจะกดสามครั้งอีกเช่นเคยมาลองดูหนึ่งสองสาม <laughs> perk perk เมียวเลยวะเนี่ยคืออ่าไอไอสองอันเนี้ยคือคืออีกอย่างยังไม่รู้เลยแต่อันนี้คือยังดีมีถ่วงเกลนึงคือแบบอย่างโชคดีหายเลย มาลองดูอ่า add-on กันมาหนึ่งสองสามสี่กดสี่ครั้งเลย อะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นอะไรนะเพิ่มระยะปะไม่รู้เหมือนกันอยู่ในเกม แต่อันนี้คือเท่าที่จำได้คือจะเพิ่มตุ๊บๆเวลาเซอร์เหยียบอ่าอะไรนะลวดเราอะโอเค ตามนั้นดูในเกมกันดีกว่า มาไหนมาดูกันว่าเราได้อะไรมาด้วย perk แรกจะเป็นสิ่งจำเป็นบนผืนดินของนะของ Huntress ด้วย perk นี้บอกว่าเมื่อเซอร์เข้าห้องใต้ดินตอนเราอยู่ห่างจากห้องนั้นเกินสามสิบสองเมตรจำการเผยเวลาเซอร์คนนั้นเป็นเวลาสามวิอู้ perk นี้คือแบบเลอะเทอะมาก แล้วก็ perk สองคือเล่ห์กลของเพชฌฆาตโอ้โหเกิดมาไม่เคยใช้ perk นี้เลยโดยบอกว่าจะเห็นออร่าของเซอร์ที่อยู่ใกล้กับ hook ระยะหกเมตรตอนนี้เราแบกเซอร์อยู่ แล้วก็จะทำการแจ้งเตือนเซอร์ที่กำลังจะถอนเสาโอ้เอามากันคนถอนเสาอย่างนั้นชินะ perk นี้ แล้วก็ perk สามกับสี่นี่ใช้บ่อยมากๆ โดย perk สามเนี่ยจะเป็นกายภาพเหนือระดับของเวสเกอร์ ที่ถ้าเกิดเราปีนหน้าต่างตามเซอร์เราจะปีนไปขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือไวมากๆ แล้วก็ rune อ่าเป็นโทเทมไฟที่ถ้าเกิดอ่าเซอร์ปล่อยมือจากเครื่องปั่นอ่ะเครื่องนั้นก็จะอ่ามีความคืบหน้าลดลงเรื่อยๆ ก็เป็น perk ของเกมที่ดีมากในอดีตตอนนี้คือ nerf มาละแล้วก็ add-on สีน้ำตาลจะเป็นซ่าผีเสื้อ ที่จะทำการ re skill อ่าไวขึ้นจึงนึงแล้วก็สีม่วง อ๋อ สีม่วงนี้จะทำให้เซอร์ติดอ่าตาบอดถ้าเกิดเขาเหยียบรถเราอะตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊บๆนานให้ตายเถอะ โอเค ก็จะมีตามนี้อะก็เข้าดูเกมกันดีกว่าเนาะ Let's go dude โอ้โห แล้วทำไมต้องเป็นด่าน Raccoon City ด้วยวะเนี่ย แล้วคือคลิปเมื่อวานก็เพิ่งลงด่าน Raccoon City ไป ด่านนี้อีกแล้วเนี่ย อ่าเรามาเจอบิวเฉยเลยทำไมเดินเนียนอยู่ละเพื่อนทำอะไรอยู่ มา เราจะได้เล่นซักกับอันปะคิดว่า เอ้า ไม่มองหลังขนาดเลยคนนี้ โอ้โหแล้ววิ่งยาว โอ้โหแล้วลูนไปแล้ว ทำจริงเหรอมัน
แต่อันนี้คือยังดีมีถ่วงเกมดีคือแบบอย่างโชคดีชิบหายเลย
เกมเริ่มถึงหนึ่งนาทีเลยฮะไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมั้งเนี่ยคือไปแบบไวแบบไวมากอะ แล้วคือตอนนี้ไม่ต้องมีแล้วมั้งถูกโกงเกมไปให้ตาย ลงไหมมาเอ้าอย่าล้มด้วย โอ้โหมองหลังคืออะไรใช่ไหมเพื่อน ไม่มีการมองลงมองหลังเลยแค่นั้น โอเค ได้คนแรกแบบไวๆเลยตอนนี้ แล้วก็ผมเพิ่งมาอ่ารู้ที่หลังตอนที่มานั่งอ่านเพิ่งว่าไอ้นะ add-on ม่วงไข่ไข่อันไหนมันเป็น ให้เซอร์ติดตาบอดตอนเหยียบรวดเราแต่คือเพื่ออะไร เอ้าแล้วอันนี้ลืมไปว่านี่โดดไวโหมันก็รีบใช้ stack เกิน โอเคนี่ระเบิดอยู่เป็นใครเนี่ยโอ้ไปกล้า โอเคไหนๆเราก็ไม่มีถ่วงเกียร์แล้วป่ะโอ้โหแล้วคือคนนี้วิ่งยาวแบบสุดๆเลยอ่ะ เออไม่รู้โดดล่างยังแต่อ่าไม่ได้โดดอยู่นี่เฉย เดี๋ยวจะแบบเดินมาเช็คก่อนให้ตาย อ่า เอ้ยโดดได้ไงวะเนี่ยนึกว่าจะไปโดดแล้วน่ะ โอ้โหคนที่วิ่งยาวเลย ไม้ข้างหน้ามีปะเหมือนจะไม่มีนะ น่าต้องโดดหน้าต่างก่อนป่ะคิดว่า อ่าโดดหน้าต่างดีก่อนถ้าโดดหน้าต่างอย่างนี้เราปีนตามดีกว่านะไม่ต้องเดินอ้อมอะไวกว่า มานี่นี่ไงเราปีนตามไวมากเพื่อนตายยากไหม เอ้าแม่งเลยให้ตาย โอ้โหตายยากโคตรเป๊ะเลยโอ้โหถ้าเกิดอยู่ไม่อะไรนะตีติดแง่งของประตูนั่นคือล้มไปแล้วนะไอ้ตายมาคนนี้จ่าจุกนานเกินไปละ จิกสแมนปะไม้น่ะ เอ่อ โอ้โหวิ่งลงล่างต่อนะ โอ้โหคนที่มันสายแบบวิ่งฉีกยาวๆเลยคนนี้เออติดแล้วเครื่องแรก พับปะไม้ ยังไงดีโอ้โหวิ่งฉีกเลยปะตอนนี้ วิ่งฉีกยาวแล้วกัน พับไหมไม้น่ะ โอ้โหคนนี้มันสายวิ่งยาวจริงเลยคนเนี้ย อ่ะมาที่โอ้โหไม่มีการมองลงมองหลังอะไรกันนั้นอีกคนนึง อ่ะโอ้โหนี่ไงเห็นออร่าละ อ่าที่ว่าอยู่ใกล้ฮุแล้วเห็นออร่าแต่คือเพื่ออะไรก่อน คือมันจะเอามาแบบแจ้งจุดเวลาเจอแบบจะถอนทรงถอนเสาอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครแบบถอนเสาอะไรดีคิดว่า โอเคโดนหลังไปก่อน โอ้โหนี่ก็เป็นสายวิ่งยาวอยู่คนหนึ่ง คือถ้าเกิดเราไปเจอบิวนี่คือน่าจะง่ายแล้วบิวหรือ อ่าใครนะเบก้าก็ได้ถ้าเกิดลงฮุกมา เพราะว่าคนนั้นติดลวดแล้วถ้าเกิดเราจะแบบใช้ skill ซ้ำอะไรก็คือแบบง่ายมากๆตี อ่า บาลาปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ เอ้าตุ๊บตุ๊บ เดี๋ยวก็จะมีใครช่วยโอ้โหเห็นออร่าเห็นออร่าหมดเลยเฮ้ยอย่างโหดโอเคเราเห็นออร่ามีคนอยู่ข้างบนคนหนึ่งเฮ้ยอย่างสุด อ๋อคือมันจะเห็นออร่าคือ ทุกที่ในแผนที่เลยนึกว่าจะแค่แบบอ่าใกล้ๆเรา เฮ้ยอย่างสุดจัดที่เพิ่งรู้ทำอย่างนี้ได้ด้วยนะเนี่ย โอ้โหวิ่งกลับเฉยเลย คนนี้มันมองแบบโคตรเซียนคนนี้ อ๋อวิ่งยาว มือถือป้าคนนี้ที่ผมไม่ทราบนะ โยกไหมเพื่อน เอาไม่ยอมโยกด้วยโอเคเราก็ส่งโกงกันแล้วกันนะ แม้มันจะอยากจะอุ้มก็เถอะเพราะอยากเห็นออร่าคนก่อน เอ้าบิว ทำไมผมบิวไปเจอคนนี้เฉย คนนี้ <laughs> เป็นสายเนียนตู้ ข้างบนก็เป็นใครนะเป็นเมกอยู่อะ อ้าวอ้าวคนนี้รู้สึกว่าบิวคนนี้จะไม่มองหลังเลยคนเนี้ย คือโอ้โหแต่ยากด้วยไม่มองก็พลาดละ ทำไมอยู่ดีมาเก่งกันตอนนี้เนี่ย โอ้โหเครื่องข้างก็จะติดด้วย ตัวต่างคนนึงปะเฮ้ยทำไมชอบโดดหน้าต่างกันเดี๋ยวมาเราปีนตามไปมากนะมาดิ เอาแต่เอ๋โอ้โหยังโคตรโหดเอาไปเห็นให้ตายวิ่งไปข้างหลังอยู่ดีก็หลงเซอร์เฉยเลย ลวดมันเยอะไง อ่าจริงๆเราควรดักอีกฝั่งหนึ่งก็เถอะแต่คือ อย่าตรงนี้ก่อนอ่ะโดดต่างนี่ชัวร์ปาบเรียบร้อย เรียบร้อย อืมไม่มองหลังเลยทั้งนั้นคนนี้แล้วเบกก้าจะตายคาฮุกแล้วน่ะอ๋อมีคนไปช่วยแล้ว <laughs> อะอะไรไง อ่าคนนี้เป็นเมกแน่คนเนี้ย โอเคเราควรไล่ปะไม่ควรอะเราส่งกงตรงนี้แปลว่าเซอร์จะไปกองอยู่โซนนู้น อ่านี่ไงเห็นปะโอเครีบดิ่งไปหาเอาก่อนแล้วกัน ตอนนี้ทางเบก้าแล้วก็ทางบิวคือตายทั้งคู่ละใครก็ได้ตอนเนี้ย เอ้ยนี่เสียงเจ็บนะตายยากมาเรียบร้อย โอเคคนที่ตายแล้วมา เอ้ยใครส่องขี้หูเราตอนนี้ อ๋อเป็นอะไรนะเป็นบิวนั่นเอง โอเคเฮ้ยเอาว่ะจะบล็อกก่อนเหรอบล็อกก่อนนี่คือเกินไปเอ้ยเห็นออร่าตรงกลางแบบคนนึง เป็นเป็นใครวะเนี่ยโอเคไม่รู้แหละ ไล่คนนี้ก่อนเพราะว่าอะไรคนนี้ก็ตายแล้ว ไอ้โอ้โหเนี่ยอ่านหน้าต่าง คนนี้แบบโคตรเซียน ก็คือตอนไอ้นะเฟสแรกเนี่ยคือแบบเล่นแบบแปลกๆอ่ะตอนนี้คือแบบอยู่ดีกลับมาเก่งเฉยคือแบบอ้าวอะไรเนี่ยอ๋อจะกลับมาพับไม้ มันไม่ทันไงเพื่อนอ๋อคนนี้ก็จะแบบจะมาช่วยเพื่อน อีกคนนึงคิดว่าอ่างัดไป ให้ไม่โดนโดนก็บ้าละเก่งเกิน เฮ้ยกลับมาเฉยสวัสดีเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวจะส่องขี้หูเราอีกแล้วคนนี้ เอ้าเอ้านี่คนนึง เห็นว่าล่าไงแล้วทำไมตี้นี่เป็นตี้แบบไฟฉายเฉยเลย ไม่มีใครถอนโซ่ถอนซอเลยกันนะ แต่ก็คือแบบเห็นว่าล่าอยู่ก็คือแบบอ่าอย่างอย่างดีอยู่นะ perk เนี่ย เอาว่ะเพื่อนนึกว่าจะหลอกโดดก่อนไม่หลอกแล้วนะคนนี้ อ๋อเป็นไรด้วยโอ้โห ว่าคือแบบดักสวยนะมาเพื่อนปีหน้าต่างไปนะเพื่อนมานี่ <laughs> ไปได้ โอเคผมลองอุ้มก่อนละกันเผื่อผมจะเห็นว่าล่าของอ่านั่นไงเฮดเฮดโอเคเจอละอยู่ฝั่งนึง โอ้โหทีนี้แบบ perk นี่มันแบบโคตรดีหาคนง่ายแบบเอาเรื่องกันนะเนี่ยอ่านี่ไง perk นี้คือแบบดีสุดเลยสวัสดีเพื่อน ออกไปใส่ <laughs> ตอนแรกว่าแบบอะไรนะ perk นี่คือ perk ไรสาระพอมาเล่นจริงๆแล้วแบบโอ้โหในครั้งแรกเลยเนี่ย คือดีดีมากหาคนโคตรง่ายอ่ะ อ่าจะไปฝั่งไหนอ๋อออกฝั่งนี้เฉย จิ้มมา ผมจะได้แบบ ได้โดนปะสัก สักแผลหนึ่งโอ้โหไปโดน มันจะหลบจะเซียนก่อนคนนี้ไอ้มัน ไหนต่อบอกเลยละกันใครก็วนกันโดดไหมเฮ้ยโดดแต่คือ skill เราหมดก่อนที่ตายว่าตึงซิงตายยากป่ะ เอาไม่มีเฉย สวัสดีเพื่อนตกมาหาเฉยเลย โอเค challenge ไม่มีใครรอดสักคนหนึ่ง สำเร็จได้ด้วยดีในตาแรกอะ <laughs> คือแบบ perk จากปั่นแต่ก็คือแบบดีมากคือ ไอ challenge สุ่ม perk ที่คือบางตาก็คือแบบอย่างมันมากอะก็จีผม <laughs> อะไรมันเอาพิมพ์ห้าไม่ได้ด้วยให้ตาย เอ้าพิมพ์ห้าไม่ได้จริงดีให้ตายเลยอ๋ออยู่ดีก็คือด่ากัน ก็คือแบบ ผมสุ่ม perk มาโง่ๆอย่างนี้ยังจะแบบยังจะด่ากันอีกเลยให้ตายเลยเอา โดนด่าโป๊กอีกให้ตายเลย <laughs> โอเค challenge สุ่ม perk พร้อมกับโดนด่าแฮกมาในตัว โอ้โห ให้ตายจริงสุดยอดมาก จีผมจะลืมสุ่ม perk นะครับรับรองว่าคุณเก่งมาก เอาจะคุยกันจบก่อนก็ไม่ได้ให้ตาย เฮ้ย ตามนั้นเถอะ